อลิสมีอะไรมาให้ค่ะ
Be yourself จงเป็นตัวของตัวเอง
คนเราเลือกเกิดไม่ได้ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่เราเลือกเพศสภาพให้ตัวเองได้นะคะ
อาเลือกได้ด้วยเหรออลิส คนรุ่นอา ถ้าใครเป็นตุ๊ด เป็นกระเทย ก็โดนรังเกียจทั้งนั้นแหละ
อเล็กต้องก้าวออกจาก safe zone แล้วก็ต้องกล้าเป็นตัวของตัวเองค่ะ
สวัสดีครับ ผมรัฐกรจันทรเสนี ผมคือไฮโซที่ตกเป็นข่าวว่ามีเมียน้อย ผู้หญิงที่ถูกแอบถ่าย ในรูปเธอเป็นเพื่อนสนิทผมครับ เราสองคนเป็นเพื่อนสาวกัน ใช่ครับ พวกคุณฟังไม่ผิดหรอก ผมเป็นเกย์
พอจับคนร้ายได้อ่ะเดี๋ยวกรก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเองเหรอลูก
อย่าน้อยใจกรเลยนะลูกนะ
อลิสไม่ได้น้อยใจค่ะ อลิสก็แค่รู้สึกแย่ อเล็กอยู่ไหนคะ ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลอเล็กก็นอนพักอยู่แต่ในห้องค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกอะอุ๊
คลิปของอเล็ก บนโซเชียลเลยครับ คนแชร์เป็นหมื่นเลย
คลิปอะไรเหรอคะ อเล็ก
แก้ว ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้คุณต้องโดนนินทาเสียหาย แต่ว่า ต่อไปนี้จะไม่มีใครว่าคุณได้แล้วนะครับ เพราะว่า ผมอัดคลิป ประกาศว่าตัวเองเป็นเกย์แล้ว
แต่ว่า คุณจะเสียชื่อเสียงนะสิคะ คือฉันเนี่ยก็แค่โดนคนแถวเนี้ยเขานินทา แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นไฮโซ เป็นที่รู้จักคนนับหน้าถือตาเยอะแยะเลยอะ
ถึงแม้ผมจะไม่ประกาศวันนี้ แต่สักวัน ผมก็ต้องประกาศอยู่ดีนั่นแหละครับ
อลิสภูมิใจในตัวอเล็กมากเลยค่ะ
ตายแล้ว แต่ไอเพจดราม่าพวกนี้สิคะ มันเอาคลิปของคุณไปลงอะแต่ละคอมเมนต์ทำไมมันต่ำอย่างนี้เนี่ย
ผมขอดูหน่อยสิครับ
พอเถอะค่ะอเล็ก อย่าอ่านพวก toxic อย่างนี้เลยค่ะ
อย่าอ่านเลยนะคะ
ไหนละสังคมเท่าเทียม ยอมรับในความหลากหลายทางเพศ แต่พอคนคนหนึ่งยอมรับว่าเป็นเกย์ก็ดันมาเหยียดกันอะ
อาเล็กครับ ผมว่าอาเล็กอยู่ห่างโซเชียลก่อนดีกว่านะครับ